มาดูในกล่องนะครับ มันจะประกอบไปด้วย ตัวเมนตัวหลักก็คือชุดนี้นะครับ เวลาเก็บ จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เอาด้านที่เป็นสวิตช์ ตอนนี้คือคือ off อยู่นะ ถ้าเห็น on แปลว่า off นะครับ แล้วข้างในจะมีตัวแท่นชาร์จแบต มันจะ ใส่เข้าไป ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็แผ่นนี้วางไว้อยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัว ตัวล็อกกับขาตั้งกล้องนะครับ ชุดนี้ก็จะมีเป็นขา มีเบ้าตัวนี้มาด้วย เบ้าแปลงนะครับ เบ้าแปลง ตรงนี้แล้วกัน อยู่ในนี้ ตัวนี้นอนอยู่ในนี้ นี้ แบตเตอรี่สองก้อนอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่สองก้อน มีแค่สองก้อนนะ ตัวนี้อยู่ นี่นะครับไว้ในนี้ มีแผ่นเพจ เอาออกมาต่อ ชุดนี้ออกมาวาง ก็จะมีชุดนี้นะครับ นอนอยู่ลักษณะ เป็นชุด ติดตั้ง แม่เหล็กติดตั้งนะครับ ก็นอนอยู่ในกล่องนี้นะครับ ลักษณะคัน อยู่แบบนี้ โอเค อันนี้เก็บเข้าลักษณะนี้นะครับ โอเค มันจะมี แว่นตานะครับ แว่นตาอยู่ในนี้ด้วย ครับ แว่นตา มีตะปู นะครับ มีตะปู เอาไว้ยึดก็ใส่ไว้ในนี้แล้วกัน มีเพจตัวนี้นะครับ เสียบอยู่อย่างนี้ มันจะมีด้านเรียบ กับด้านที่เป็น taper ก็เอาด้านที่เป็น taper สอดเข้ามา มีตัวล็อกได้นะครับ แบตเตอรี่ ลักษณะของแบตเตอรี่ ลักษณะของแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สิบเก้า โอ ดี นะครับ โอเค เอานี้ใส่ไว้ในนี้นะ ปิดฝา ตรงนี้น่าจะ เป็นตัวล็อก on นี่คือน่าจะ เปิดนะ on คือ ข้างนอก